เอา ครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับเราจะมาทำการไขข้อพิพาทหน่อยระหว่างโกคูแบล็คพิงค์กับฟรีเซอร์นะครับกับโกลเด้นฟรีเซอร์6ดาวนั่นเองนะครับว่าใครนั้นดีกว่ากันนะครับเพราะว่าเนื่องจากมีกระแสในโซเชียลมากมายนะครับทั้งใน Facebook และในช่องแชท YouTube นะครับถามว่าพี่มีความเห็นอย่างไรครับสำหรับโกคูแบล็คพิงค์กับฟรีเซอร์วันนี้ผมจะมาทำการเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับว่าโกลเด้นฟรีเซอร์กับโกคูแบล็คพิงค์เนี่ยมีความสามารถแตกต่างกันยังไงและใครดีกว่าในความคิดของผมนะครับย้ำในความคิดของผมซึ่งความคิดของผมอาจจะไม่ใช่ความคิดที่ถูกที่สุดนะครับแต่ว่าผมก็คิดแบบนี้ละกันภายในคลิปนี้นะครับอาจจะมีบางคนนะครับบอกว่าเฮ้ยเอาตัว6ดาวกับ5ดาวมาวัดกันได้ไงเดี๋ยวคุณ พักก่อนคือตอนเนี้ยเมื่อมันมีข้อพิพาทว่าใครดีกว่าใช่ไหมมันไม่เกี่ยวกับว่าตัวไหน5ดาวตัวไหน6ดาวเว้ยเพราะว่าเราหาตัวมาใช้งานนะครับซึ่งการใช้งานตัวละครเนี่ยเราไม่ได้ไปคำนึงถึงว่ามันกี่ดาวนะครับเราหาตัวที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นตัดเรื่องดาวออกไปมาดูที่ความเหมาะสมในการใช้งานดีกว่านะครับทุกคนโอเคไปกันเลยดีกว่าสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux นะครับผมขอแนะนำร้านบันนี่บัคนะครับมีบริการเติม Robux rate 5 ถึง 8.5 นะครับยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะครับทุกคนลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Bew PaKorn ด้วยนะวันนี้ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับนั่นก็คือร้าน Godzilla Shop นั่นเองนะครับมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆเช่น Blox Fruits และ map อื่นๆอีกมากมายนะครับรับกดเพชร All Star Tower Defense rate 8และยังรับกดผลปีศาจเงินม่วง game pass EXP และอื่นๆ rate 8ใน map Blox Fruits หรือว่า map อื่นๆอีกมากมายนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Bew PaKorn ด้วยนะครับเพื่อแอดมินจะมีการลดราคาให้ด้วยนะ Godzilla Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับคลิกเลยกิ๊ก สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกผมขอแนะนำร้าน Majestic Shop นะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Cookie Run Kingdom เกม7บาท Genshin Impact หรือว่าเกมอื่นๆนะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับและด่านที่ผมจะใช้นะครับทุกคนผมขอใช้ด่านคิมิซุโนะไยบะแล้วกันนะครับเพราะว่าด่านนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่แล้วก็ผมว่าส่วนมากเลยนิยมใช้ในการเล่น Infinity Mode นะครับเมื่อมันเป็นด่านที่เหมาะสมที่สุดเราก็จำเป็นที่ต้องใช้ด่านนี้เพราะว่าตัวละครมันจะได้เปรียบเทียบกันอย่างอะไรดีวะ <laughs> โอเคนั่นแหละเอาเป็นด่านนี้แล้วกันนะครับโอเคไปโอเคแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้ามาในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ก่อนอื่นผมขอวางบูมามาวางอะไรให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวตังพร้อมเราจะมาทำการเปรียบเทียบกันให้ชัดๆไปเลยนะครับโอเคแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวขอวางฟรีเซอร์ดักมอนก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึง ดักมอนไว้ก่อนตอนนี้วางดักมอนไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบวางตัวละครกันก่อนเลยแล้วกันนะครับคือประเด็นพิพาทนะครับตอนนี้ที่เขาเถียงกันนะครับมันมีอยู่ว่าฝ่ายสนับสนุนฟรีเซอร์เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ย ฟรีเซอร์วงเยอะกว่านะเว้ย วงเยอะกว่าเนี่ยดีกว่านะครับแต่ฝ่ายสนับสนุนโกคูแบล็คพิงค์เนี่ยนะครับก็บอกว่าเฮ้ยแต่โกคู damage เยอะกว่านะเว้ยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็มาเปรียบเทียบกันเลยก่อนอื่นนะครับจุดที่จะเปรียบเทียบตัวละคร2ตัวนี้ได้ดีที่สุดก็คงเป็นจุดนี้นะครับเพราะว่าการใช้ฟรีเซอร์นะครับกับโกคูแบล็คพิงค์เนี่ยมันควรจะต้องใช้ตรงนี้นะครับมันเป็นจุดที่คุ้มที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวเราดูนะเห็นไหมผมวางฟรีเซอร์ตรงนี้ทุกคนดูครับวงฟรีเซอร์เนี่ยสามารถตีได้แบบว่าทุกอณูทุกพื้นที่นะครับนี่หลังจากที่เดินเข้าวงมานะครับฟรีเซอร์สามารถตีได้หมดเลยเนี่ยทุกคนดูฮะเดี๋ยวผมลองวางโกคูแบล็คพิงค์ให้ดูแล้วกันนะครับว่าวงของโกคูแบล็คพิงค์เนี่ยจะไปถึงไหนนะครับทุกคน โอเคนี่คือวงของโกคูแบล็คพิงค์เมื่อเปรียบเทียบกับฟรีเซอร์ครับเราจะมองเห็นได้ว่าโกคูแบล็คพิงค์เนี่ยจะตีฝั่งนี้ไม่ได้ครับตีไม่โดนเลยครับมอนจะวิ่งฟรีถ้าเปรียบเทียบกับฟรีเซอร์นะเนี่ยฟรีเซอร์ตีโดนครับโกคูแบ็กเนี่ยจะสามารถมาตีได้อีกทีนึงก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อีกนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมองแบบนี้จะไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะตั้งใหม่ละกันนะครับตั้งใหม่ก็คือตรงนี้เราจะวางเป็นโกคูแบ็คพิงค์เลยอันนี้คือผมจะต่อให้นะครับต่อให้สำหรับโกคูแบ็คพิงค์ให้ยืนหน้าเลยนะครับขนาดโกคูแบ็คยืนหน้าก็ยังไม่ถึงนะครับยังไม่ถึงข้างหน้าเลยนะอันนี้คือส่วนที่ damage จะหายไปแล้วแล้วการวางนะครับสำหรับโกคูแบ็คพิงกับฟรีเซอร์เวลาที่เราเล่นในด่านนี้นะครับเราก็ต้องวางจุดนี้เพราะว่ามันเป็นจุดที่เราสามารถตีรอบวงได้นะครับทุกคนแล้วก็ให้ฟรีเซอร์นะครับมาอยู่ตรงนี้ครับ มาอยู่แถวหลังแถวที่2โอเคตอนนี้ผมก็วางตัวที่จะเปรียบเทียบได้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนการเปรียบเทียบของผมนะครับผมจะดูอย่างนี้ละกันตัวแรกของโกคูแบ็คเนี่ยที่แน่ๆคือข้างหน้าไม่โดนครับถ้าเทียบกับฟรีเซอร์นะครับตัวแรกนี่ฟรีเซอร์ก็คือจะเริ่มตีจากตรงนี้ครับแล้วก็ฟรีเซอร์ตัวแรกนะครับจะโดนทั้งหมดเลยจริงๆหมดแบบหมดเปลือกหมดทุกที่นะครับในวงนี้นะครับจนถึงตรงนี้เลยนะครับสำหรับฟรีเซอร์แต่ว่าโกคูแบ็คครับเราจะเห็นว่ามันขาดนะครับตรงนี้ก็คือมันขาดไป1แหละถ้าเปรียบเทียบกับฟรีเซอร์ตรงนี้ก็ขาดนะครับถ้าตรงนี้เนี่ยเอาจริงมันเหมือนจะเล็กนะเว้ยแต่ถ้ามอนมาติดกันเนี่ย5-6 ตัวเลยนะครับก่อนอื่นเรามาดู damage ครับ damage ของโกคูแบ็กเนี่ยที่เลเวล80นะครับอัพตันอยู่ที่ 1,300 นะครับแล้วก็ฟรีเซอร์เนี่ยอยู่ที่ 1,100 นะครับถามว่ามันต่างกันมากไหมผมว่าถ้ายังไม่ buff นะ200มันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับทุกคนแล้วตัวที่2ครับตัวที่2ของโกคูแบ็คพิงค์เนี่ยเราจะเห็นว่าอันนี้ขาดแน่ๆอยู่แล้วข้างหน้าตัวไหนก็ไม่โดนนะครับตัวที่2เริ่มจะมาตรงนี้แล้วขาดหน่อยแต่ว่าบางทีอาจจะโดนทั้งหมดก็ได้ไม่แน่แล้วตรงนี้ครับจะขาดเยอะหน่อยครับทุกคน อันนี้ก็ยังขาดนะครับแต่ว่าตัวที่3ครับปัญหาเริ่มเกิดขึ้นสำหรับโกคูแบ็คพิงค์ที่ผมเห็นนะครับเพราะว่าตรงนี้คือมอนจะวิ่งฟรีเลยครับ โกคูแบ็คพิงจะไม่สามารถตีได้นะครับถ้ามอนเดินมาแถวนี้นะครับซึ่งหายไปแล้ว damage ในส่วนนี้หายไปแล้วครับทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับยิ่งตัวที่4นะทุกคนนี่เลยตรงนี้ก็ไม่โดนเลี้ยวมาก็ยังไม่โดนครับโดนแค่ตรงนี้นิดหน่อยนะครับตรงนี้ก็ยิ่งขาดไปหมดเลยครับจากควรที่จะทำ damage ได้แต่โกคูแบ็คพิงจะทำ damage ไม่ได้เลยนะครับฝั่งนี้แต่ว่ามันก็มีวิธีแก้นะครับวิธีแก้ของการวางโกคูแบ็คพิงก็คืออาจจะต้องวางฝั่งนี้ครับเดี๋ยวผมลองวางแบบวางเรียงลงแบบนี้ดูดิสมมติเราจะวางแบบนี้หรือว่าอาจจะปรับอะไรก็ตามแต่นะครับแต่ว่าเรามาดูกันว่าโอ้โหนี่ฮะยังไงโกคูแบ็คพิงค์เท่าที่ผมเห็นเนี่ยยังไงก็ยังขาดอยู่ครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมตรงนี้คือมอนหายไปจากการโจมตีประมาณ1ครั้งครับเอ้ยตรงนี้แต่ว่าจริงๆมันดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นโกคูแบ็คพิงค์อาจจะวางแบบนี้ได้นะครับแต่ว่า ก็จะ damage หายไประหว่างนี้นะครับถามว่าใครดีกว่าถ้าเปรียบเทียบกับฟรีเซอร์ที่ยืนที่ไหนก็โดนทั้งวงอะนะทุกคน damage 1,300 นะครับผมจะ ลองคิดดูนะครับว่าเอ้ยกรณีร้ายแรงที่สุดอาจจะเป็นตัวนี้นะครับอ่ะโกคูแบ็คพิงค์เนี่ยมันจะมีการ cooldown อยู่7วินะครับก่อนมันจะโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะผมว่ามันตีตรงเนี้ยทีหนึ่ง ตีปึ้งเข้าไปทีหนึ่งนะครับ7วิอีก7วิถัดมามันอาจมาทำ damage ตรงนี้นะครับครั้งที่2ครั้งที่3อาจจะเป็นแถวนี้ ครั้งที่4อาจจะเป็นแถวนี้แล้วก็ครั้งที่5นะครับแล้วบางทีเนี่ย5ครั้งอาจจะไม่เต็มด้วยนะครับแต่ว่าถ้าสมมุตินะครับมันโจมตี5ครั้งนะเดี๋ยวผมลองคูณ damage ดูซิถ้าสมมุติว่าโกคูแบ็คพิงค์นะครับตีทั้งวงนะสมมุติหันตีตามเลยโจมตีได้5ครั้งนะครับ damage มันจะอยู่ที่ 6,500 นะครับแต่ว่าถ้าเป็นฟรีเซอร์อะฟรีเซอร์ก็ cooldown 7วิเช่นเดียวกันนะครับทุกคนแต่ว่าฟรีเซอร์สามารถตีได้หมดก็คือสมมติอ่ะ1 ทำ damage ตรงนี้นะครับ2อาจจะทำ damage แถวนี้3อาจจะแถวนี้นะครับ4เผลอๆเยอะกว่านี้นะ4ตรงนี้อาจจะเป็น5นะครับตรงนี้อาจจะเป็น6แถวนี้เหลี่ยมนี้6แล้วก็สุดท้ายก็คือ7ฟรีเซอร์ทำ damage ได้ประมาณ7ครั้งนะครับซึ่ง7ครั้งของฟรีเซอร์เนี่ย 7,700 นะครับถ้า 7,700 เทียบกับ 6,500 มันก็ต่างกันเยอะนะถ้าบวก buff ขึ้นไปอีกนะทุกคน โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมจะลอง buff ดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดเรา buff เนี่ย damage มันจะต่างกันเยอะไหมจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเลเวล80นะ โอเคเดี๋ยวขอวาง buff แป๊บหนึ่งครับอ่ะวาง buff เสร็จแล้วผมก็จะเริ่ม buff ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับมาดูกัน damage ของฟรีเซอร์นะครับจะอยู่ที่ 3,300 นะครับแต่ว่า damage ของโกคูแบ็คพิงเนี่ยจะอยู่ที่ 3,900 นะซึ่งถามว่ามันต่างกันมากไหมมันก็ผมว่าหลักการเดิมครับ damage มันก็เยอะกว่ากันอยู่เปอร์เซ็นต์อ่ะมันเท่าเดิมเพียงแค่ว่าตัวเลขตรงนี้มันอาจจะเยอะขึ้นนะครับแต่ถ้าเรามาเทียบเหมือนเดิมก็คือถ้าฟรีเซอร์ตีได้7ครั้งนะครับรอบวงของฟรีเซอร์แล้วถ้าโกคูแบ็คพิงเนี่ยตีได้5ครั้งสุดท้ายมันก็เหมือนเดิมนะครับมุมมองของผมนะครับผมมองว่า โกคูแบ็คพิงค์เนี่ยอาจจะดีไม่เท่าฟรีเซอร์นะครับเนื่องจากว่าวงของฟรีเซอร์เนี่ยมันเยอะกว่านะครับมันใหญ่กว่ามันสามารถตีได้คุ้มนะครับเพราะว่ามันตีได้รอบวงพอมาเทียบกับโกคูแบล็คพิงค์ที่มันขาดไปบางช่วงบางตอนบางที่เนี่ยผมว่าน่าจะไม่คุ้มเท่ากับฟรีเซอร์นะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆจุดวางโกคูแบล็คพิงค์ก็น่าจะต้องวางเป็นแบบนี้นะครับน่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดสำหรับโกคูแบล็คพิงค์แล้วนะในมุมมองของผมก็จะประมาณนี้นะครับผมคิดว่าฟรีเซอร์ยังไงก็ดีกว่าอยู่นะครับเนื่องจากวงที่ใหญ่กว่าทำให้ตีได้คุ้มกว่านะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะได้คำตอบแล้วอันนี้คือขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็นแค่ความคิดของผมนะครับความคิดของผมไม่ใช่ความคิดที่ถูกต้องที่สุดแต่ว่าแค่เห็นมุมมองแบบนี้นะครับแล้วเพื่อนๆเห็นแบบไหนมองแบบไหนกันนะครับจากการทดสอบครั้งนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแต่ว่าพูดคุยอย่างสุภาพนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนละครับขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Bew PaKorn ด้วยไปละบ๊ายบาย